ตอนนี้ Facebook Affiliate สามารถปักลิงก์สินค้าได้แล้ว วันนี้ BT beartai จะมาสอนทุกคนตั้งค่าฟีเจอร์นี้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที อันดับแรกหากคุณเป็นโปรไฟล์บุคคลธรรมดา ต้องตั้งค่าโปรไฟล์ Facebook ให้เป็นโหมดมืออาชีพก่อน แต่ถ้าคุณเป็น Facebook แบบเพจก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย วิธีการตั้งค่าโหมดมืออาชีพ อันดับแรก กดไปที่โปรไฟล์ Facebook ด้านล่าง เลื่อนลงมาแล้วจะเจอเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดที่คำว่าตั้งค่า และเลื่อนลงมาต่อจะเจอเมนูกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล พอเห็นเมนูโหมดมืออาชีพก็กดเปิดแค่นี้เลย จากนั้นเราเข้าไปตั้งค่า Affiliate กัน เข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ กดที่เมนูการสร้างรายได้ และจะเจอคำว่าการเป็น Partner Affiliate หลังจากนั้น Facebook จะให้เราลิงก์กับแอป Shopee โดยในส่วนของการสมัครคนที่ไม่เคยมี Affiliate กับ Shopee ก็ไม่ต้องกังวลครับ เราสามารถสมัครได้ผ่านช่องทางนี้เลย จากนั้นเลือกสินค้าที่เราต้องการจะปัก แนบคลิปและรูปที่เกี่ยวกับสินค้า กดโพสต์ เมื่อกดเข้ามาชมแล้ว ก็จะมีสินค้าของเราปักไว้อยู่บนสุดของช่องคอมเมนต์แบบนี้เลย ฟีเจอร์ Facebook Affiliate จะเป็นตัวช่วยเติมรายได้ที่หายไป หลังจากที่ Facebook ปรับกฎการสร้างรายได้ใหม่ ที่ส่งผลต่อเหล่าครีเอเตอร์หลาย ๆ คน เพียงแค่คุณขยันปักก็สร้างรายได้ได้แล้ว วิธีการแสนจะง่ายไม่ต้องคัดลอกลิงก์มาแปะให้ยุ่งยาก คนดูมองเห็นสินค้าได้ง่ายน่าซื้อกว่าเดิม ใครเป็นสายปักลิงก์ Affiliate ต้องไปลอง